ภาพเก่ายังฝังในใจของฉัน ยังคงเป็นเหมือนวันนั้น
นัท ไอ้นัท นัท ไอ้นัท นัท ได้ยินหรือเปล่านัท นัท ไอ้นัท ยืนทำอะไรเงียบคนเดียววะ แล้วคุณน้อยอะ ทำอะไรแกหรือเปล่า นัท ไม่จริงอะ ไม่จริง
ลานะ
นัท คุณประยง ประยง คุณประยง คุณน้อยพามนัสไปแล้วใช่ไหม พาไปแล้วใช่ไหม คุณเป็นคนสั่ง คุณใจร้ายมากนะ
อีฉันไม่ได้สั่ง แต่อีฉันห้ามแล้ว
ผมไม่เชื่ออย่ามาโกหกคุณอะไรเป็นคนสั่ง คุณน้อยเธอไม่ทำหรอก เธอเป็นคนใจดี ไม่เหมือนกับคุณ
อีฉันบอกแล้วไงคะว่าอีฉันไม่ได้ทำ
อย่าโกหกผมไม่เชื่อ ใจคอโหดเหี้ยมนักนะ ผมขอให้คุณดักดานอยู่ที่นี่ ไม่ได้ไปผุดไม่ได้ไปเกิด ขอให้ติดอยู่ในนรกที่มืดมิดแห่งนี้ เพราะผมจะปิดที่นี่ ให้มันมืดมิดสำหรับคุณคนเดียว ใช่ คุณคนเดียว คุณผลักผู้หญิงที่ท้องแก่แบบนั้น ให้ตกบันไดตาย คุณทำได้ยังไง เฮ้ยคุณประยง คุณทำได้ยังไง ทำไมคุณถึงใจคอโหดเหี้ยมอย่างนี้ แล้วมันกี่คนแล้ว ที่ต้องตายด้วยฝีมือคุณ กี่คนแล้ว ทุกคนที่ต้องตายเพราะคุณ เขาไม่ได้มีความผิดอะไรเลย แล้วมนัสเนี่ย มนัสผิดอะไร มนัสผิดอะไร มนัสเป็นคนดี ไม่เคยทำร้ายคุณ ไม่เคยยุ่งกับคุณด้วยซ้ำ แต่คุณก็ยังฆ่าเขาอ่ะ คุณก็ยังฆ่าเขา คุณ ฆ่ามนัส ยังไม่พอ คุณก็ฆ่าเกต ใช่ คุณฆ่าเกตด้วย
กับผมเจอถุงเงินในตัวมันขอรับ
ปล่อยฉัน
ไป
ฉันไม่ได้ทำช่วยด้วยพี่กาบพี่กาบช่วย
เดินไป
เฮ้ยปล่อยเมียกูนะ
ด้วย พี่กาบ
ปล่อยเมียกูเมียกูไม่ได้ทำอะไรผิดเฮ้ยพวกมึงปล่อยสิวะ
แล้วใครเป็นคนทำ
ปล่อย
ใครเป็นคนทำ ไอ้ยำสองคนนั้นมันรับแล้ว ว่ามีคนจ้างมัน และหนึ่งในนั้น ก็เป็นคนของมึงอีกทิ้ง ใคร เป็นคนสั่ง คุณท่านคนใหญ่ นายมึงใช่ไหมอีทิ้งใช่ไหม
อีฉันไม่ได้ทำค่ะ
ยังไม่ยอมรับอีกเลย ใจคอทำเพื่ออะไร หลักฐานอยู่ทนโทษอย่างนี้
ก็อีฉันไม่ได้ทำจริงๆนี่คะ จะเอาอีฉันไปตัดหัวคู่แห้งที่ใดก็ได้อีฉันยังยืนยันคำเดิมว่าอีฉันไม่ได้ทำ ถ้าใครทำ ขอให้มันตกนรก
คุณจ่ายเงินจ้างพวกมันไง
อันนี้ไม่ใช่ถุงเงินของอีฉันค่ะ
ของคุณ
อีฉันบอกแล้วไงคะว่าไม่ได้ทำ
คุณประยง ทำไมปากแข็งแบบนี้
ก็อีฉันไม่ได้ทำจริงๆนี่คะ
คุณนี่เลวนะ เลวเกินไปแล้ว
เจ้าคุณคะ
ผมอยู่กับคุณไม่ได้ต่อไปแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว
เจ้าคุณจะตัดขาดจากอีฉันเหรอคะ
คุณมันเลวเกินไป กับผมอยู่ด้วยไม่ได้
เจ้าคุณจะไปไหนคะท่านเจ้าคุณอย่า
ปล่อยคุณประยง
ท่านเจ้าคุณอีฉันไม่ได้ทำจริงๆนะคะท่านเจ้าคุณ
ปล่อย ปล่อย
อย่าไปนะคะอย่าไปอย่าไปจากอีฉัน ท่านเจ้าคุณอย่าไป
ปล่อยผมคุณประยง ผมให้ปล่อยไง
อย่าไป ท่านเจ้าคุณ
นี่คุณประยงฟังเลย
ไม่ฟังอะท่านเจ้าคุณอย่าไปนะคะท่านเจ้าคุณไปอีฉันต้องตายอย่าไปนะ
แล้วก่อนทำทำไมไม่คิด ทำไมไม่คิด อยู่กับอำนาจไม่ได้คุณเป็นคนเดียวเถอะ
อย่าไปค่ะอีฉันจะไม่วู่วามอีฉันจะไม่วู่วาม อีฉันจะไม่วู่วามอีฉันจะสงบ
หยุดพูดได้แล้ว เมียผมตายไปแล้วลูกก็ตาย มีเราไปถึงสองคนหยุดพูดได้แล้ว
ท่านเจ้าคุณอย่าพูดอย่างนี้นะคะถ้าพูดอย่างนี้ค่ะอีฉันดีกว่าอีฉันก็เมียนะคะ
เมียเหรอคุณไม่ใช่เมียหรอก คุณเป็นนายทุกคนเป็นทาสคุณ เป็นทาสที่คุณจะตบจะตีจะด่าจะว่ายังไงก็ได้ คุณฆ่าไปอีกคนแล้วเคยนับไหมเคยนับไหม
อีฉันไม่ได้ฆ่าค่ะ
แล้วอ่อนตายลูกตายใครฆ่า
อีฉันไม่ได้ทำ
เกตตายใครฆ่า
อีฉันไม่ได้ทำแล้วเจ้าคุณอย่าไป
ปล่อยผม
อย่าไปนะคะท่านเจ้าคุณ
ทำไมคุณจิตใจเลวทรามหยาบช้าขนาดนี้ แม้แต่เกต คุณก็ให้บาปผู้ชาย ไปฆ่าเขา ปล่อยให้เขาตายทั้งเป็น โหดร้าย ทารุณ โหดร้ายทารุณ คุณไม่น่าไปทำมนัสวีเลย ไม่น่าไปฆ่าเขาเลย ไอ้นัทมันไม่รู้ด้วยซ้ำ ว่ามันทำอะไรผิด
อีฉันไม่ได้ทำ อีฉันห้ามแล้วจริงๆ
โกหก ผมไม่เชื่อ คุณประยง อย่าพยายามสลัดบาป ให้พ้นตัวคุณเลย
ไอ้กลัด เอ็งมีอะไรหรือ เอ็งก็รู้ว่าข้ากำลังโศกเศร้าเรื่องที่ท่านเจ้าคุณกำลังจะทิ้งข้าไป ยังจะมาหาเรื่องอะไรข้าอีกล่ะ
คุณท่านคนใหญ่ขอรับ อีทิ้งมันทั้งซื่อสัตย์ทั้งจงรักภักดีต่อคุณท่านคนใหญ่ คุณท่านคนใหญ่ไม่เห็นความดีของมันบ้างเลยหรือขอรับ
ทำไมข้าจะไม่เห็นความดีของมัน ข้าเลี้ยงดูเมียเองอย่างดีวันๆแทบจะไม่ได้ทำงานอะไรอยู่แล้วได้แต่เอาใจข้าไปวันๆอย่างนี้ยังจะว่าไม่ดีอีกหรือ
ถ้าเห็นว่ามันดีแล้วทำไมถึงยอมให้เขาเอามันไปล่ะขอรับ ท่านเจ้าคุณเอามันไปบวยจนเกือบตายเพื่อมันเปิดปากว่าใครเป็นคนฆ่าอีเกตนะขอรับ
ว่าไงอีทิ้ง มึงจะพูดหรือไม่พูด มึงอยู่ปากไปทำไม คิดเลยว่านายมึงจะรอด
อีทิ้งเป็นทาสในเรือนเบี้ย ท่านเลี้ยงมาตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย บุญคุณของท่าน ชาตินี้ทั้งชาติ อีทิ้งก็ใช้ไม่หมด
อีทิ้ง นายมึง ใจบาปหยาบช้า โหดเหี้ยมทารุณ เอ็งจะปกป้องอีกทำไม
เจ้าคุณจะทำอะไรคุณท่านคนใหญ่ ไม่ใช่เรื่องของทิ้ง แต่จะหมายให้อีทิ้งให้ร้ายคุณท่าน ไม่มีทาง
ลองดีกับกูใช่ไหม เอ็งสองคน ขังไอ้ทิ้งไว้ในนี้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ ข้าจะให้หลวงท่านมาจัดการ
ขอรับ
ท่านเจ้าคุณทำอย่างนี้กับคนของอีฉันไม่ได้นะคะ
ทำไมล่ะครับ อีทิ้งมันทำผิด มันต้องรับโทษสิ
อีทิ้งมันไม่ได้ทำ
ก็ผมรู้ แต่ในเมื่อคุณไม่รับ มันก็ต้องรับบาปแทนคุณ
อีฉันก็ไม่ได้ทำค่ะ
ก็ผมไม่เถียงกับคุณแล้ว คุณประโยงเตรียมตัวดูอีทิ้ง รับโทษได้เลย
สิงหมนตรีของเรา ปกครองคนของเราไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสีย ไฟในอย่านำออก ไฟนอกอย่านำเข้า เจ้าคุณเคยได้ยินไหมคะ
เรื่องนี้ ผมจะให้ทางการเป็นผู้ตัดสิน
จนมุมแล้วสิไอ้หาน
ไม่ใช่ ข้าปวดท้องต่างหาก เดี๋ยวเข้ามาเว้ย
รีบมาเว้ย
เฮ้ยดูนางนี่ไปด้วยนะ
รีบไปเว้ย เฮ้ย
อีทิ้ง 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 อีทิ้งปืนสิวะอีทิ้ง อีทิ้ง ลุกอีทิ้ง อีทิ้ง เอ็งไปกับข้า อีทิ้ง ไปกับข้านะอีทิ้ง ไป ไม่ได้อีทิ้งไอ้กลับจะรู้เรื่องนี้ไม่ได้นะ ไปเอ็งไปกับข้า ไม่ได้อีทิ้งเอ็งจะไม่ไหวไม่ได้นะพรุ่งนี้เขาจะจับเอ็งส่งทางการแล้วนะอีทิ้งเอ็งต้องหนีไปกับข้าไปไป ลุกสิวะ เอ้ย ไปค่ะ ไป ไปอีทิ้ง เร็ว เร็วเอง โอ๊ย อีทิ้งอีกนิดเดียว โอ๊ยโอ๊ย อีทิ้ง อีทิ้งเอ็งรอข้าอยู่ที่นี่นะที่นี่เป็นห้องลับไม่มีใครรู้นอกจากข้ากับเจ้าคุณพ่อ กลัว นะ เอ็งไม่ค่องกลัวนะอีทิ้งนะอีทิ้ง มันดีกว่าให้เขาเอาหวายทัวหลังเอ็งจนตายนะ พอพ้นพรุ่งนี้ ท่านเจ้าคุณก็คงจะคิดว่า เอ็งหนีไปแล้ว แล้วข้าจะมาปล่อยเอ็งนะอีทิ้ง เอ็งรอข้าอยู่นี่นะอีทิ้งนะ ข้าไปนะ